It's over nine thousand! Over nine thousand! Over nine thousand! Nine thousand!
สวัสดีครับ พบกับพี่ป่านเหมือนเดิมในเกม Pixel Painter ก็วันนี้มาพบกันในช่วงเดิม ซึ่งนั่นก็คือ ฟอร์มเกลียนเซียนตบไก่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  ก็วันนี้พี่ป่านก็จะมาพูดถึงในโจทย์ที่น้องๆก็ขอกันมามากเยอะ พอสมควรเลยแหละ ซึ่งนั่นก็คือโจทย์ตานั่นเอง ก็ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า ว่า พี่ป่านวาดตายังไง ไปดูกันเลยครับ อ่า ซึ่งในวันนี้พี่ป่านก็จะวาดตาให้น้องๆดูถึงสองแบบ ทั้งตาของคนแล้วก็ตาของสัตว์นะ อ่า อย่างแรกที่เราต้องดู วาดก็คือ ตาแบบ โครงของตาใช่ไหม ซึ่งมันก็จะโค้งๆ เหมือนเป็นลูกรักบี้อะไรประมาณนั้น ซึ่งที่พี่ป่านวาดอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ การวาดแบบ ที่เป็นแนวการ์ตูนอนิเมะ ซึ่งน้องๆหลายคนชอบนะ อันนี้พี่ป่านวาดเป็นแบบพี่ป่านเอง ก็ ถ้าอยากให้วาดแบบอนิเมะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะเดี๋ยวพี่ป่านจะไปวาดมาให้ใหม่เนาะ นี่เราก็วาดเป็นโครงตาขึ้นมาแบบนี้ ใช้สีดำไปเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ทำ คิ้ว ขึ้นมา ซึ่งมันจะห่างจากตาไม่มากเท่าไหร่หรอก ในความคิดพี่ป่านนะ ก็ไม่ได้มีหลักการอะไร ก็ ที่เวลาพี่ป่านวาดนะนะ เราก็วาดคิ้วขึ้นมา แล้วก็ลงสีไป อย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาคิดว่า เออ เราจะวาดตาสีอะไร อย่างนี้ แล้ว แล้วเราก็เก็บไว้ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดข้างนอกก่อน ซึ่งตาเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้วาดยากนะครับ ซึ่งมันก็จะเก็บ อ่า ข้างนอกเป็นสีเนื้อก่อนเลย ด้วยการลงสีเก็บเงา เก็บรายละเอียดคิ้วให้มันดูเป็นทรงที่มันเป็นแบบ คิ้ว ที่ ก็คิ้วอะ ไม่รู้จะพูดไง เหมือนพี่ป่านไงครับ คิ้วคิ้ว เฮ้ย โทษโทษ ก็เราก็เก็บตรงนี้ทำ ทำ ทำตาสองชั้น อ้อ ชั้นเดียวคงไม่พอ สองชั้นไปเลย อ่า เท่านี้น้องๆก็จะได้ตาสองชั้น แบบพี่ป่านแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ตรงนี้มันก็จะมีสีเนื้อๆเข้ามาใช่ไหม อืม เราก็เก็บเงา มีเวลาเหลือเยอะนะครับ การลงสีตาใช้เวลาน้อยที่สุดเลยสำหรับพี่ป่านนะ เพราะว่าจะไปวาดตรงข้างนอกมากกว่า ป่านจะวาดตาเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าเขาว่ากันว่าสีตาที่สวยที่สุดในโลกเนี่ยคือสีเขียวนะครับ ไม่ใช่สีฟ้า ซึ่งหายากเลย ซึ่งหายากมาก แล้วก็เอาสีอ่อนมาวงกลมข้างในแบบนี้ ปึ๊บ ลงสีไปเลย เสร็จแล้วก็ใช้สีดำเนี่ย เป็นวงกลมข้างในสุด ก็เวลาที่หมายว่าตาของคนเนี่ยก็จะมีประมาณสามชั้นนี่แหละ แล้วก็เอาสีเขียวที่อยู่กลางระหว่างสีเข้มกับสีอ่อนเนี่ยมาระบายรอบๆ เสร็จแล้วก็ใช้สีขาวเนี่ยระบาย ถามว่าใช้สีขาวทำไม จะทำให้ตาดูเป็นประกายแล้วมันจะดูแบบ ดูมีชีวิตชีวาอะไรประมาณนั้น แล้วก็เอาสีเทามาเก็บตรงนี้นิดหน่อย เหลือเวลาสี่สิบกว่าวิก็เก็บเงาข้างนอกหน่อย อ่า แบบนี้ แล้วก็ระบายไปเลยครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ตาจะติดกับจมูกใช่ไหม แล้วก็เก็บเงาให้มันเข้มๆหน่อย อ่า ความจริงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ แต่นี่คือพี่ปั่นว่างนะ ก็เลยระบายเล่น ซึ่งมันจะไม่ส่งผลกับตาเราอยู่แล้ว เพราะว่าเราวาดตาเสร็จไปแล้วนะ นี่ มันก็จะดูมีมิติ แล้วก็ดูมีชีวิตใช่ไหม ถ้าเราทำประกายให้มันอะ ก็นี่เป็นวิธีการวาดตาคนในแบบของพี่ปาน เราก็มาพบกับวิธีการวาดตาของสัตว์ต่อไปเลย ก็ถ้าพูดเรื่องความต่างของตาสัตว์กับตาคนเนี่ย สำหรับพี่ป่านคิดว่ามันก็เผลอๆตาสัตว์เนี่ยน่าจะวาดง่ายกว่าด้วยนะ เราก็แค่ขึ้นรูปร่างของตาคล้ายๆกันนะ แล้วเราก็ลงสีดำไปเลย แบบนี้ ส่วนตาข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง แล้วเราก็ไล่สีประมาณเดิมนะ แบบนี้ แล้วก็ใช้สีอ่อน เก็บข้างใน เอ้ย สีเข้ม เพราะตามันจะดูแบบ น่ากลัวยิ่งขึ้น อย่างนี้ ก็ลองลองดูครับ แต่ที่เราไม่ต้องเว้นที่อะไรมากให้กับสีดำ เพราะว่าตาของสัตว์เนี่ย เราจะต้องทำให้มันเป็น เนี่ย แบบเนี้ย เป็นลำ เป็นเส้นตรงแบบเนี้ย อ่า มันก็จะเหมือนตาของสัตว์ใช่ไหม แล้วก็ต้องเก็บสีขาวเหมือนเดิมครับ อย่าให้มันเลยลูกตาออกไปนะ เสร็จแล้ว ความยากของตาสัตว์ก็คือสีของผิวหนังสัตว์ อ่า ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆอยากจะวาดเป็นตัวอะไรเลย ในนี้ก็พี่หมาก็จะยกตัวอย่างให้เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งสัตว์เลื้อยคลานตาแบบนี้มันน่าจะสวยกว่าในความคิดพี่ป่านนะนะ นี่เราก็ขึ้นโครงไปเลย นี่ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ พี่ป่านคิดว่าการวาดที่เป็นตาของสัตว์เนี่ย จะมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะว่าคนส่วนมากก็จะวาดเป็นตาคนใช่ไหม ซึ่งถ้าเราวาดตาคนไม่สวยจริงๆเนี่ย เราวาดตาสัตว์ไปเราก็จะมีความแปลกกว่าคนอื่น แปลกไม่พอ ยังวาดง่ายกว่าด้วยนะฮะ อืม สองต่อเลยนะครับ ความคุ้ม นี่แล้วเราเก็บเงา ตรงนี้ก็จะเป็นเบ้าตาลงไปใช่ไหม เออ ต้องพูดถึงวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ย มีการอัปเดตเกมใช่ไหม และพี่ป่านก็อัปเดต แต่พี่ป่าน อันนี้คือคลิปที่พี่ป่านอัดไว้ก่อนแล้ว ที่ แล้วก็เอามาพูดทีหลัง เผื่อไว้ว่าแบบ เออ วันไหนเกมเล่นไม่ได้อะไรอย่างงี้ น้องๆจะได้มีคลิปดูใช่ไหม และทีนี้พอพี่ป่านอัพเกมเสร็จเนี่ย ใจหายไปตั้ง ห้าพัน เนี่ย แล้วก็เพชรอีกประมาณ สองร้อย กว่า แถมตอนแรกที่อัพเสร็จนะ ก็เล่นไม่ได้ด้วย โอ้โห ตอนแรกที่ผ่านนี่แบบเฟลเลย วันนี้จะอัพคลิปอะไรให้น้องๆดูเนี่ย แต่รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็พี่หวังก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม อ้อ แล้วเราก็ลงรายละเอียด เหมือนในคลิปที่หมากเคยสอนมาเลย มันไม่ ไม่ยากนะครับ นี่ ความจริงเราก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เลือกให้คะแนนปกตินะ ก็เหมือนเดิมครับ หวังว่าสิ่งที่พี่ป่านวาดไป แล้วก็พูดไปเนี่ย จะสามารถช่วยน้องๆในโจทย์ ตาได้ สายตาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยากให้พี่ป่านวาดอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย